โอเคครับผมก็ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องของ GROOT TV GAMER ครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในแขกรับเชิญชื่อว่า
เจาะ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 
เอาคนละอย่างครับ ขอชื่อครับชื่ออะไรครับ
โอ้ฉันชื่อฟีฟ่า
โอเคครับผม
มาจาก
ชื่อว่า
ดาวพุโต
โอเคครับผมสั้นๆนะชื่อว่าไอติดหมีนะครับ โอเคสั้นๆ
อยากอื่นก่อนของบอกขอบอกอะไรทุกอย่างก่อนคุณผู้ชม
นะฮะ
บอกอะไรให้ดู
ว่า
ให้ฟัง พูดผิดอุ้ยตกปากใช่ อ่า เมื่อกี้อัดไปแล้วอัดไปนานด้วยแล้วคือแบบปัญหาคือ มันนี่มันไม่คลิปมันไม่มีเสียงทุกคน แบบโอ๊ยท้อใจเลย
คุยกันตั้ง21กว่านาทีแต่นี่คุยได้8นาทีนะ
คุยได้8 นาทีโอเค มาเล่าวีรกรรมของใครก่อนดี
อ่ะเอาวีรกรรมของไอกันตอนป.1ก่อนนะครับผม มึงเล่า
ตอนนั้น เป็นเพื่อนตอนนั้นเคยเป็นเพื่อนกับไอ้กันตอนอนุบาลแล้วผมก็แบบยกพวกไอ ไม่รู้ไอ ไม่เสียกับไอมาร์คแล้วก็ โกโก้แล้วก็ผม
ไม่มึงเรียกว่าไอ้กีตาร์ก็ได้สัตว์โกโก้ไม่ต้อง
แล้ว เออ อย่าเพื่อนอย่าพูดคำหยาบในนี้สิ
โอเคครับผมก็คลิปนี้มีคำหยาบนะเดี๋ยวค่อยเอาไปติดนะครับผม
พูด โอเค
พูดต่อ
โอเค แล้วจากนั้นแบบ อยู่ดีๆพวกเราแบบผมกับเพื่อนๆก็หายไปแล้วไอ้กีตาร์มันโดนแบบไล่ต้อนกับพวกเพื่อนๆของไอ้กันมันโดนไล่ต้อนจนแบบมันเดินปุ๊บเดินหันหลังแบบ แล้วมันก็หันไปแล้วมันก็วิ่งไปบนต้นไม้แล้วไอ้เข่ามันอะก็ทรุดลงไปโดนก้อนหินแผลแบบแผลใหญ่เลยถึงกระดูกอะ แล้วพอเย็บปุ๊บมันมีอะไรบางอย่างมาด้วย รู้ไหมอะไรท่านผู้ชม มันคือ ก้อนหิน
<laughs> ก้อนหิน
แบบไม่ เสีย แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมกี่เข็ม ให้ท่านโกโก้ตอบ
โอเคครับผมก็ทุกคนลองท่องภาษาอังกฤษตัวเลขครับ one two three four five six seven eight ก็คือ8ครับผม eight เอ้ามีกุสาระเฉย <laughs> โดนเย็บไป8เข็มครับผม
มึงไม่มีสาระ
<laughs>
ที่มีการพูดคำหยาบนะ
ใช่ มีสาระเคสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่ <laughs> สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น
หาอย่าง น้องน้องที่รับชมไม่ควรเอาไปทำตามนะครับทุกคน น้องๆที่ชมไม่ควรเอาไปทำตามเป็นอันเด็ดขาด ซึ่งอย่าไป หยาบเลยนะครับ
ครับ
ฟังเด็กดีๆพอ
ฟัง
โอเค
คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุ12 ปีขึ้นไปเอาไหม เอาไหม
อายุวัยพอสมควรถึงจะฟังเรื่องนี้ได้เอ้ยไม่ใช่
ใช่แต่สำหรับรุ่นอย่างคนเราอะเด็กรุ่นใหม่มันพัฒนาคำหยาบไว้ตั้งแต่ป.1
ใช่
อะคิดดู
ใช่ครับ
แต่เราจะเอาประมาณสักป.6
ขนาด
แล้วกันประมาณสัก12 ปี
โอเค
เหลืออีก 4 นาทีครับ
มีเรื่องของ ตอนที่ผมไปเล่นกัน6 คนไปเล่นตรงระเบียงมันเป็นแบบไม่ใช่ระเบียงมันเป็นรั้ว แล้วมันมีโรงอาหาร
เป็นรั้วโรงอาหารครับ
แล้ว เกิดเหตุไหมครับ ตกรั้ว
ตกกำแพงครับตกกำแพงหัวฟาดพื้นซิมองเทงทันที
ตกรั้ว
และเขาก็ได้และเราก็ได้ไปงานศพของเขาและหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตไปอีกเลยเราก็ไม่เจอเขาอีกเลยก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไม่ใช่เอ้ย
ก็คือคลิปนี้อาจจะมีไม่มีสาระนิดหน่อยนะครับ
ไม่
ก็แบบคนทำแบบ
มีสาระโคตรๆเลยแหละ
โอเคกับเข้าเรื่อง เย็บ4 เข็มครับทุกคน
คุณรู้ไหมครับว่าใครที่ล้มหัวฟาดพื้น
วัน โอเคครับ
ทุกคนอาจจะเดาว่าเป็นผมใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ผมมันเป็นเด็กเหี้ยนี่เองนะครับผม
ขอย้ำอีกรอบครับคลิปนี้เรื่องหาจะมี คำหยาบด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวกูเอาไปติดรูปเอง
เด็กๆ ไปลอกเรียนกันนะครับ
โอเค
โอเคครับแล้วเข้าเรื่องต่อแล้วมันมีอีกตอนหนึ่งท่านโกโก้กับหมัดโดนไอ้ไงเสียกระทืบแล้วผมก็ไปช่วยถีบปุ๊บจากนั้น
โอเค
มันก็หยิบไอ้ผมดินสอมาแล้วมันก็ปาใส่หัวผมผมหันมาพอดีๆนะไม่บนหัวผมโนตอนนั้นน่าจะ ถ้าผมไม่หันมาน่าจะโน แล้วจากนั้นก็เลือดออก จากนั้นผมเลยทุกคน
และหลังจากนั้นคุณฟีฟ่าก็เสียชีวิตแล้วเราก็ได้ไปงานศพเขาแต่งานศพของเขาไม่มีใครไปเลยก็ผมก็ไปขออนุญาตทางครอบครัวเขานะและครอบครัวเขาก็บอกว่าไอเด็กเวรนั้นมันเชี่ยเกินไปเขาก็เลยไม่อยากจัดงานศพให้ ก็จบแล้วนะครับ
ที่ทำ มาจากโลงศพนะครับทุกคนท่านที่เป็น แล้วเย็บ4 เข็มเหมือนเดิมนะครับ
ก็รวมทั้งหมดเป็น8
รวมกันเป็น
เข็ม
เริ่ม เย็บที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างข้างซ้ายเหมือนเดิม ทุกคนตอนนั้นครั้งที่โดนมันชาเลยอ่ะครั้งที่สองที่มันโดนครั้งแรกมันเจ็บนะครั้งที่สองแบบชาแบบไม่รู้สึกอะไรเลย
ชามันไม่รู้สึกเพราะว่าเขากำลังจะตายและหลังจากนั้นเขาก็ตายนะครับ
แล้ว
กูรู้สึกเหมือนกวนไปกวนเขาแล้ว
มีของ นะ เขาเรียกให้ไปแบบฉีดยากันใช่ไหมผมอ่ะคนที่สองแล้วไอ้ไม้เสียคนที่หนึ่งแล้วไอ้ไม้เสีย แล้วจากแบบ มันกลัวเข็มไงแบบพอโดนฉีดปุ๊บร้องเลยอ่ะทุกคน แบบผมโดน
ลองแบบ
โอ้
เหลือ7 นาทีแล้วนะเหลือ1
แบบไม่เสียแบบ
นาทีแล้วนะเพื่อน
ฮะ
เหลือ1 นาที
โอเคเราเรียนทำการโดดเรียนของพวกเรากันเลย
ใช่ครับ
เราไปพูดลำพังทำเพลงแล้ว
ไปเลย
จากนั้น พวกออกไปเขาได้โดดเรียนวิชา คณิตศาสตร์คาบสาม
เออครับ
เขาไปแข่งเขาไปดูตะกร้อ งานโรงเรียนเรามีงานแข่งตะกร้อกันอยู่แล้วเขาก็ไปดูผู้เชียร์โรงเรียนเราจากนั้นเขาไม่ได้มาเรียนแล้ว
ไม่ ไม่คือกูไม่ได้ไปเชียร์โรงเรียนกูนะมึงรู้ไหมว่ากูไปเชียร์อะไรกูไปเชียร์สาวๆทั้งนั้น
อ้าว
และหลังจากนั้นกูก็ไปขึ้นบนห้องโดนตบหัวไม่ยั้งเลย
กับใหม่กับใหม่กับใหม่
อ้าวโสอาทิตย์โสดาเจริญเจริญเจริญ
อะไรวะ
เออโคกลัว
พัชร
เฮ้ยจบแล้ว